สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะนี่นะคะเพิ่งมารีวิว นี่ค่ะ ขนมกระดาษมีอย.แบบ tattoo ติดลิ้นลายเยอะที่สุดนะคะ ลายมันเยอะมากเลยค่ะดูสิคะ ครึ่งซองนะคะเพื่อนดูแอบส่องเข้าไปนะคะลายเยอะมากค่ะ นี่เราลองมาแกะดูกันเลยค่ะว่าจะลายเยอะเหมือนที่เพื่อนบอกจริงๆหรือเปล่าแกะเลยยังไม่เคยแกะเหมือนกันนะคะก็คิดเอาเองว่าลายมันน่าจะเยอะมันมีให้เยอะค่ะ นี่นะคะแล้วก็จะเทออกมาเลยโห ลายมันเยอะจริงๆด้วยเทออกมาให้หมดเลย เพื่อให้ท่านผู้ชมดูโดยเฉพาะนะคะ โอ้โหเขามันลายเยอะมากเลย นี่นะคะคนไปคนมาจะลายเนี่ยค่ะมันอยากแปะมากเลยมันเป็นลายริมฝีปากแบบจุ๊บหอมแก้ม แต่เป็นสีดำนะคะ นี่มีคนรูปคนเตะบอลเฮ้ยรูปนี้น่ารักมากเลยมาโยกโอ้โหนี่คือให้ดูลายยังไม่หมดจริงๆนะรูปหน้าแลบลิ้น โดนกัดด้วยขนมกระดาษวงกลมแน่เลย นี่เป็นโดนกัดข้างบนกำลังเลียปาก โอ้ยนี่มายูนิคอร์น อยากเตะอยากเตะ ฟุตบอลก็มีนี่น่าจะเหมาะกับพี่ฟองเลยพี่ฟองชอบเตะฟุตบอลเตะในปาก นี่เป็นรูปหน้าตาแบบกังวลกังวลคิ้วตกเลยว่าอันนี้รูปอะไรอ่ะไม่รู้นะเนี่ยรูปอะไร
รูปหัวใจด้วยนะเปิดเห็นหัวใจไหมหัวใจเจอไหม
ไหน
อยู่อันนึงใกล้ๆกับหน้าผากกังวลใจกับรูปกังวลหัวใจ
โอ้นี่เหรอคะ น่ารักอ่ะ มีรูปปูด้วย
รูปมงกุฎนี่มงกุฎ
มงกุฎมงกุฎอันนี้ฉันชอบ มีแต่รูปที่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะสนุกกับการเลือกรูปแน่เลยรูปม้าอ้าวทำไมอันนี้มันแหว่งนะคะเนี่ยแตกแน่เลยรูปฉลาม มีการเป่ายิงฉุบด้วยนะเนี่ยเอาไว้เล่นเป่ายิงฉุบได้ไหมเอ่ยโอ้ปลาหมึกปลาหมึก ฟุตบอลแบบเอียง อุ้ยมีปากมันมีปากแบบที่มันเป็นสีเข้มๆกับปากแบบสีแบบเป็นลายนะคะเขียนลายโอ้โหนี่ลายอะไรอ่ะ นี่ลายกบ ลายปูเอ้ยลายกุ้ง สนุกอะสนุกกับการหาลาย หัวใจโดนแทง ยิงทะลุปากเลย อุ้ยอันนี้เป็นลายของขนมกระดาษไอตัว monster เลย เป็นลายมัสคอตอีกแล้ว มันเยอะมากเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้น่าจะเหมาะกับฮาโลวีนแมงมุมใครจะกินบ้างคะ ว้าฮาโลวีนอีกแล้วหัวกะโหลก นี่คือที่ให้ดูมาเนี่ยลายยังไม่หมดเลยนะเนี่ย มันเยอะมาก
มีอะไรปืนใหญ่ด้วย
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตามี teddy bear ปืนใหญ่ก็มี
เฮ้ยปืนใหญ่ นี่ตุ๊กตาหมีก็น่ารัก เป่ายิงฉุบเฮ้ยฮาโลวีน โอ้โหเลยฮาโลวีนมาแล้วอะ โอเคเรามาเล่นกันเลยดีกว่าลายแรกต้องเอาแบบน่ารักน่ารักไปเลย นี่ดีกว่า ลาย หอมแก้มแต่หอมที่ลิ้นแล้วกันนะ มาเล่นเลย อุปกรณ์เสริมกระจกนะคะกระจก ฮะฮะฮะ อะ อะ ลบก่อน ไม่สวยไม่สวยเอาใหม่ ต่อไปนะคะเอาลายตัวเจ้ามอนสเตอร์เลยค่ะเอสปาปิโอ เอาใหม่เอาใหม่ เอาอีก ต่อไปลายนี้ อร่อย ต่อไปค่ะลายแมงมุมดีกว่า อะ จางอ่ะ หรือว่าต้องกดนานๆ อ่ะ ต่อไปค่ะลายหัวกะโหลก ส่งหาเป็นหมึกแบบจางหรือไม่ก็ กดไม่เป็น <laughs> ทำไม่เป็นนะคะ มีลายด้วย ลายหัวกะโหลกอีกแล้ว เรากำลังหาลายที่เพื่อนต้องการอยู่นะคะ เจอแล้วกดไลค์ แล้วกดไลค์ กด คราวนี้เรามาฟังเสียงหักกันค่ะ ทู แต่อย่าหักมากนะเสียดายค่ะ อุตส่าห์ไป tattoo ให้เรากินสักที สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ